อ่ะเด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาท่อง A ถึง Z กันเด็กๆ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะอ่ะ A apple apple B bed เตียง C cat แมว D dolphin ปลาโลมา E elephant ช้าง F fox สุนัขจิ้งจอก G giraffe ยีราฟ H home บ้าน I ice cream ไอติม J jam แยม K key กุญแจ L lion สิงโต M monkey ลิง N นาร์วาล O octopus P pig หมู Q queen ราชินี R rocket จรวด S sheep แกะ T train รถไฟ U umbrella ร่ม V vase แจกัน W whale วาฬ X xylophone Y yo-yo Z zipper ซิปอ่ะแล้ว